สวัสดีครับ
อ่ะน้องๆค่ะวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างได้มาร่วมงานกับ จี เอ็ม เอ็ม Pocky Idol
ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็คือแบบคนเยอะมากๆคือแบบคนที่แบบ เยอะจนถึงขั้นแบบผมพูดอะไรไม่ออกบนเวทีนะครับ
ใช่
เป็นครั้งแรกที่ผมตายไมค์
ได้ข่าวว่าแบบเตรียมไว้แล้วแต่
เตรียมไว้แล้ว
ขึ้นเวทีปุ๊บ
ระเบิดหมดเลย
เออเอามาค่ะลูก
ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าจริงๆก็อิ่มมากนะครับ พอได้มาร่วมงานงานนี้ครับ
ใช่เพราะว่ากินฉ่ำเลย
มีทั้ง มีทั้งป๊อกกี้นะฮะ แล้วก็มีไอติมนะครับไอติมกุลิโกะนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
อิ่มเลยบอกเลยครับ
อ่ะทีม
ครับผมก็ผมก็คนเยอะมากก็ตื่นเต้นมากนะครับว่าเป็นงานเปิดที่แบบว่านานๆทีที่เราจะได้มาสักทีหนึงเนาะก็ happy มากที่ทุกคนมารอกันครับผม
อ่ะดีลูก
ครับก็สนุกดีครับงานนี้เออเฮฮาปาร์ตี้กันเหมือนเดิมครับ
ดีครับดีดี
ขนมอร่อยครับ
ดีขนมอร่อย
อร่อย
เฮฮาปาร์ตี้
นี่ครับปาร์ตี้
สุดๆ
ครับ
เอออ่ะเซิร์ฟอะค่ะลูก
ตื่นเต้นมากๆที่รู้สึกว่ายินดีที่ทุกคนมาแล้วก็ดีใจมากๆเลยคนเยอะมาก
อ่า
อ่ะว่าลูก
ครับแต่ว่า
ครับก็ผมก็ ดีใจมากครับเพราะว่าคนเยอะมากไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ แล้วก็ เมื่อกี้กินป๊อกกี้แล้วก็อร่อยทุกคนเลยครับชอบมาก มีความสุขมากครับ
เหมือนแก๊งนี้จะเน้นเรื่องของกิน
อ่ะโชกุนลูก
ครับผมก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับที่แบบทุกคนมากันเยอะเลยครับเอาจริงๆผมก็เอ่อ ก็รู้สึก เอ่อตื่นเต้นแหละ
ตื่นเต้นตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้น
คือตอนนี้เป็นเหมือนเป็นเหมือนอ่าโปรเกรสที่แบบว่าขึ้นไปข้างบนแล้วบึ้มออกมาเลย
เราสลับกันเนาะพี่
สลับกัน
แต่ที่สำคัญ
เราสลับกันนะ
คืออะไรครับมา
ป๊อกกี้อร่อยมาก
เออ
ผู้บริหารได้ยินไหมครับ
อ่ะแอสตันอะลูก
ชอบความขายของ
รู้สึกดีใจเหมือนกันครับแล้วก็ ก็ดีใจครับ
ก็ดีใจตื่นเต้นใช่
เต้นเหมือนทุกคนเลยครับแต่ว่า คนเยอะมากเลยครับวันนี้ก็ สนุกได้มาดูเฟลลี่ได้ดูได้มาดูจัสเปอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ในนี้เขามีรุ่นพี่นะคะ
ครับผม
เขามีรุ่นพี่เคยผ่านการแข่งขันหนึ่งคน
อ๋อไม่
ใช่
ใช่
ใครใครนะซี
ใครซีเองซี
ซี
ซีแข่ง Project Alpha มานะเว้ย เต้นนี่เต้นได้ไม่เชื่อลองดู
Shake it off
Shake it off
Shake it off Shake it off
ครับไปกันต่อ
เราเราเรา
อ๋อผมใช่ครับผมก็ในฐานะที่เคยประกวดมานะครับ Project Alpha ของ จี เอ็ม ที วี นั่นเองก็รู้สึกว่าพอได้ยินคำว่าประกวดมันก็แบบแอบรู้สึกแบบว่าบรรยากาศที่เราแบบซ้อมเต้นกับเพื่อน เตรียมโชว์เรียนเต้นเรียนร้องเพลงอะไรครับ ก็เลยแบบว่าเลยอยากให้แบบน้องๆทุกคนที่มาเนี่ยก็แบบสมัครกันเข้ามาแล้วก็ขอให้เตรียมความมั่นใจเข้ามาเชื่อว่าอันนี้เขาเน้นความแบบว่าความมั่นใจในตัวเอง เรามีศักยภาพเราต้องมั่นใจตัวเองแล้วก็พร้อมพร้อมโชว์ศักยภาพตัวเองแล้วก็เชื่อว่า charisma ตัวเองก็จะออกมาเองครับผม
ครับ ขอแค่ต้องมั่นใจ
ใช่ครับ
ใช่
อ่ะแล้วอย่างคนอื่นๆอะไรเงี้ย เคยไหมที่แบบเห็นการประกวดแล้ว
แอลมอนมีแอลมอนเคยประกวดไม่เคยคุยไว้
อ๋อ
รอฟัง
บอกไว้
แป๊บนึงนะ
บอกไว้เนาะ
แล้วตัวเขายังไม่รู้เลยเนี่ย
รู้จริง
มีมีมี
อันนี้เด็ด
ที่เราพูดไว้
ใ
ใช่
จะบอกว่าเรื่องที่ผมจะเล่าเป็นเรื่องจริงนะครับ
ๆครับมา
จริงว่า
ใช่
เจ๊แกอยากให้ใหญ่ก่อน
ผมอ่ะเคยประกวดเด็กสุขภาพดีประจำปีครับ
นั่นไง ไม่ธรรมดา
ได้ได้รางวัล
ได้ที่หนึ่งนะครับ
เฮ้ย
ได้ที่หนึ่งครับ
กี่ขวบ
search
ตอนตอนนั้นเขาจำกัดว่าเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด เดือนครับ
อันนี้
นะ
ฮะ
จริงเหรอ
จริงปะเนี่ย
จริง
เดี๋ยวนะ
แปดเดือน
แล้วจำได้เหรอ
ๆ ไม่มีถ้วยรางวัลตั้งไว้ที่บ้านแล้ว
เฮ้ยเออเขาไม่
สุดยอดสุดยอดแล้วเนี่ย
เราสนใจว่าประกวดอะไรไหมนะ
เออมีมีใครเคย
เกสอยาก
การประกวด
สนใจประกวด จี เอ็ม เอ็ม POCKY IDOL ครับ
เฮ้ย
จี เอ็ม POCKY IDOL ครับ
จะแข่งเลยเหรอเราจะเริ่มใหม่
เราจะลงใหม่เหรอ
เมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่ว่าเราสามารถสมัครซ้ำได้ไหม
อ่ะเราลองโชว์ซิแนะนำตัวก่อน ถ้าตอนจะประกวดเราแนะนำตัวก่อนว่าเราจะแนะนำตัวว่ายังไง
เดี๋ยวผมเอาแบบที่ไม่ผ่านก่อน เอาเอา
มั่นใจมาก
เอาแบบเอาแบบเอาแบบตัวเองตัวเองตัวเอง สวัสดีครับผมโปรเกรสครับก็ความสามารถอ้าว
อ่ะมาแล้ว
เงียบเลย
เอ้า
เงียบเลย
ความสามารถอะไร
ฟังอยู่
ไอ้ที่บอกบอก keyword keyword ความน่าสนใจของตัวเองเออ
ครับอ๋อเขาเริ่มใจผมผมก็คือแบบเป็นคน friendly เฮฮาครับสนุกสนาน
อ่า
อ่า
แค่นั้นจบ
แค่นั้นจบครับ แล้วก็ให้ความสุขกับทุกคนเหมือนป๊อกกี้เลยครับ
อ่านี่ไงเขามั่นใจตัวเอง charisma เขาเลยออกมาอ่า
ไอแอตตันล่ะครับ ถ้าเราประกวดล่ะ
โอ้
อยากประกวดอะไรลูก
ต้อง English please say in in English please yeah English
เออประกวดพูดภาษาอังกฤษกัน
ได้มีความมั่นใจในความตัวตัวเองไง
มีหรือเปล่ามี
มีจริงๆมีจริงๆนี่ตอนประกวดเขาให้พูดสามภาษา ตอนเอาบ้าจริงๆจีนอังกฤษไทย
ภาษาอะไรบ้างอ่ะ แล้วมึงพูดภาษาอะไรบ้าง
ให้เอาตาพูดไอ้ย
ไอ้เสียงกันเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
มีสามภาษาไทยอังกฤษจีน
อ่าแต่เราพูดอังกฤษเลยไป
สวัสดีครับผมชื่ออัสตันรัติพัฒน์ครับ Hi my name is Aston Ratipat
อ่า你好大家好
大家好
我叫我叫
我叫好
大家好
大家好我是阿斯丹
อ่า
อ่ะแล้วฝั่งฝั่งมีประกวดไหมคะ
มีไหมครับ
มีไหมมีไหม
ผมเคยประกวด
แต่ว่าประกวดอะไร
เด็กๆเอ่อมันเรียกว่าเพชรยอดมงกุฎหรือเปล่าภาษาไทยประกวดวิชาการ
โอ้โห
เหลือจะเชื่อ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าผมผมไม่ได้ชนะนะเพราะผมผมตกรอบคัดเลือกตกรอบแรก
รับพี่เซิร์ฟป่ะพี่
เคยประกวดวันสุนทรภู่ตอนเด็ก
เฮ้ยธรรมดาที่ไหน
เคยประกวดวันสุนทรภู่ตอนเด็กครับวาดรูปวาดรูปนะแจกไปส่ง
ได้ได้ได้ไหมพี่
ไม่ได้
อ่ะเหลือคนเดียวแล้วคุณ
อ่ะเคยประกวดอะไร
ประกวดอะไรครับ
เคยประกวดแข่งต่อจิ๊กซอว์
เฮ้ย
ประกวดที่ไหน
สุดยอด
หน้าตา
สุดยอดมาก
ทำไมดูแบบฉลาดที่สุดเลย
ต่อจิ๊กซอว์อะไร
ก็จิ๊กซอว์เด็กๆอ่ะ
จิ๊กซอว์คำว่ารักอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรต่อกันเดี๋ยวครับไป
แต่ทั้งหมดทั้งมวลกับพี่ตาปิ๊บจะเป็นรุ่นพี่แล้วนะ
อะไรอะไรครับ
เออแป๊บเดียวจะเป็นรุ่นพี่แล้วนะ
อ๋อเดี๋ยวต้องฝากตัวกับรุ่นพี่
เตรียมตัวรับน้องยังไง
ตัวรับน้องยังไง
น้อง
โปรเกสมีน้อง
เรายังไม่ได้รับน้อง Almond โปรเกสเลยนะ
ใช่เอ
อแต่คนนี้ก็รุ่นน้องเรา
เพิ่งเข้ามา
รับน้องเลย
ผมกับมันก็เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วย
เฮ้ย
อ่ะทีมก็ได้รวมตัวแทนหน่อยฝากถึงน้องๆที่อยากมาประกวด
ได้ครับ ก็ฝากถึงน้องๆนะครับที่จะมาประกวด GMMTV POCKY IDOL นะครับก็ถ้าคิดว่าตัวเองมีศักยภาพที่ดีมีความสามารถ แล้วก็มีความมั่นใจตัวเองเนี่ยก็สามารถสมัครเข้ามาเลยนะครับพวกเราอยากให้คนที่มีความมั่นใจตัวเองมีศักยภาพ แล้วก็มี charisma ที่แบบว่าที่มันโดดเด่นเนี่ยสมัครเข้ามาเลยครับพวกเราอยากได้ทุกคนมาเป็นรุ่นน้อง
อ่ะก็แค่แบบบอกว่าแบบยังไงอะแบบแค่ลงมือทำ
ใช่
แค่เราแค่ลองลองดูว่าแบบตัวเองแบบจะชอบไหมหรือว่าอะไรไหมคือบางอย่างเราอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่พอเราเข้า จี เอ็ม ที วี มาเราก็อาจจะชอบก็ได้
อ่า
เช่น
เหมือนกัน
อย่างอย่างเช่นแบบผมกับม่อนตอนแรกไม่ชอบเต้น
ครับแล้วตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้ชอบชอบเต้นแล้วผม
อ๋อ
รู้สึกว่าแบบการเต้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบทำให้เราแบบพัฒนามากขึ้น
ตอนแรกนี่ก็ไม่ชอบเต้นเหมือนกัน
แล้วตอนนี้อะครับ
ก็ยังไม่ชอบเหมือนเดิมเออไม่ใช่
สองคนนี้เต้นเก่งมากเลยนะ
อ่ะเหรออ่ะลองดูลองดูมา
Take it take it off
Take it take it off
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มันพังพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อันนี้ถามถึง part งานของแต่ละคู่บ้าง
อ่าครับ
อ่ะเริ่มจากว่าลูก
งานของเราฝากงานฝากงาน
เตรียมจะมี
จะได้รอติดตาม
เตรียมจะมีผลงานอะไรบ้างพวกเราน่ะ
ก็มีซีรีส์นะครับเรื่องมูเตเลิฟตอนเก้าวัดประหลาดนะครับ
ครับ
ก็ถ่ายจบไปแล้วฝากด้วยครับว่ามันจะ on เมื่อไหร่ก็ฝากติดตามดู
ครับผม
ครับแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับ เรื่อง Head to Head นะครับ เป็นซีรีส์ของพวกเราสี่คนครับซีคีนจาว่านะครับ
ครับผม ครับผม
ก็ใกล้ๆจะถ่ายแล้วนะครับช่วงนี้
เปิดไปสองคิว
ถ่ายแล้ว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 
เป็นไงคะเด็กหนุ่มสี่คนอยู่รวมกันมัน
ใช่ มันมันมันน่ารักไหมครับพี่
น่ารักมาก
อุ้ยตาแข็งแล้วครับเนี่ย
เป็นไงบ้าง
เขา เขาจบพยาบาลมา
อ๋อ
อยู่ก็ต้องแบบดูแลคีนนิดนึงเพราะว่าคีนดื้อมาก
ให้พูดใหม่ให้ดูแลใครอ่ะมาฝากผลงานดีกว่าครับ ก็ผมซีคินนะครับ ก็มีมูเตเลอร์เหมือนกันตอนหมอดูทักครับนะครับใช่ใช่
ใช่ใช่
แล้วก็มีเฮดดูเฮดนะครับไหนว่าว่าพวกมันไม่ถูกกัน
เราเล่นเรื่องเดียวกันสองเรื่องเลยเนี่ย
เออ ใช่ใช่ครับ
อย่างอย่างที่พี่บอกว่าที่เปิดไปแล้วอ่ะได้เริ่มถ่ายทำไป
ครับ ไปสองคิวแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะสองคิว
เป็นสองคิวที่สนุกมาก เป็นอะไร เป็นเขาเรียกอะไร ได้เจอ culture shock ตรง culture shock
ยังไงยังไงจะจะว่ากลัวแล้วนะ
พูดได้ปะวะ เอาเป็นว่าไปผ่านนี้ไม่เอาเลยครับผมตัดทิ้ง
หลังไมค์ต้องเล่า
หลังไมค์ครับหลังไมค์
หลังไมค์ต้องเล่า
ถ่ายซีรีส์เรื่องนี้ซีรีส์ที่คุณทั้งสี่คนเล่น
ครับ
ทำไมแฟนๆต้องแบบต้องรอติดตาม
ทำไมต้องดู
อะไร
ทำไมต้องดู
คือเป็นอย่างนี้คือแบบมันเป็นซีรีส์วายใช่ไหมแล้วแบบ
ครับ
คือมันจะไม่ใช่แค่แค่เคมีระหว่างคู่นี้กับคู่นี้
ใช่
แต่แบบทุกคนมันมีแบบเคมีความสัมพันธ์ต่อกันหมดเลยแบบมันเป็นเพื่อนกันทั้งแก๊ง
ใช่ใช่ เหมือนเป็นเพื่อนจริงๆ
อาจจะได้เห็นแบบอะไรเคมีแบบแบบใหม่ๆหรือ
ใช่ครับ
ship เรือผีคู่อะไรก็ว่ากันไป
ครับ
เพราะว่าทุกคนมี moment กันหมดสี่คน
ครับ ครับผมใช่ครับผม
ก็คือเป็น mood น่ารักน่ารัก
เป็น mood เอาจริงๆ ตอนเวิร์กช็อปก็คือ ตอนเวิร์กช็อปก็คือเหมือนอยู่กับแก๊งเพื่อนเลย
ใช่
เถียงกันจริงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ไม่เชื่อต้องรอดูต้องรอชมครับ
ได้ชม
ได้ชม
เร็ว
เร็วๆนี้ครับผมอ่า
ไม่น่าเร็วมาก
เร็วเร็วนี้ตอนไหน
บ้าง
อ่า
อ่าคู่ข้างหลังก่อนซีรีส์เขากำลังแบบ
กำลังมากำลังมา
ใกล้แล้ว
Boy in Love
สวัสดีครับ ผมแอสตันนะครับ
ครับสวัสดีครับผมโชกุนนะครับ
จากซีรีส์เรื่องเปิดเทอมใหม่หัวใจหันรัก
Boys in Love
เหมือนเหมือนเตรียมกันมา
อันนี้อันนี้เป็น
ภาพประจำ
ประจำ
ประจำนี่สุดยอดมาก
ซีซีรีส์ใกล้จะจบแล้ว
เป็นไงบ้าง
รักรักรักเป็นหรือยัง
เขารักกัน
ก็ก็ยังรักอยู่
เมื่อไหร่คุณแม่จะแบบปล่อยให้เราได้แบบหวานฉ่ำกันคะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้คุณแม่เขาก็เริ่มใจดี
ก็เริ่มเริ่มใจดีขึ้นแต่อาจจะมีคนติดนิดนึง
ใช่
ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
Boys in Love
ตอนตอนนี้ อี พี อะไรนะครับ
อ๋อ อี พี
ครับ
อุ้ย
เก้าแล้ว
เฮ้ย
เก้าแล้วเก้าแล้ว
ขอโทษขอโทษ
เก้าแล้วยังดูภาพ
เก้า
เลยเก้าแล้วเก้าแล้ว
ตอนนี้เหลือกี่
อี พี อี พี
อีกสาม
อี พี สาม อี พี
สาม อี พี สาม อี พี ที่เหลือเป็นไงฮะ
ครับ
คู่เราหวานไหม
ฮอปฮอปฮอป
ฮอปเลยเหรอ
หวานหวาน
ฮอปเลยเหรอฮอปยิ่งกว่าอีกเหรอ
ใช่
มันฮอปอยู่แล้วมันจะฮอป
ฮอปมากผมบอกเลย
ฮอปทำไงฮอปทำไงฮอปทำไง
ดูหน่อย
อ๋อชอบการโปรโมทเพลงมาก ใช่ใช่
เพลงอะไรยังไงลูก
อะไรนะครับ
เพลงเพลงเพลงชื่ออะไร
ชื่อฮอปฮอปฮอปครับฮอปฮอป
ดูได้บนขอโทษดูได้บน จี เอ็ม เอ็ม ที วี Records ครับบน YouTube
ครับผม
ก็ไปฮอปกันได้
ครับแล้วซีรีส์แอลมอนโปเกสล่ะครับ
เออ
อาจจะมี
มีไหมครับ
ซีรีส์ยังไงซีรีส์ยังไงมีหรือยังมีวางหรือยัง
เฮ้ยทำไมผมต้องแบบกั้นใจขนาดนี้
แม่ผมรอติดตาม
อ่าไอมอนบอกแล้วกัน
คือมันบอกได้ใช่ไหม
บอกได้บอกได้บอกได้
แต่อย่าบอกเยอะ
อย่าบอกเยอะอย่าใจเย็นอย่าบอกเยอะใจเย็นนะ
มีหรือไม่มี
ค่อยๆค่อยๆ
ลองกระซิบลองกระซิบ
นิดนึงนิด
ลองกระซิบพี่ด้านซ้ายก่อนมาพูดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
เร็วๆนี้
รอติดตามเร็วๆนี้
ต้องบอกก่อนว่าซีรีส์เราสองคนก็
แน่นอน
มีมีแล้วอ๋อไม่แน่นอนไม่แน่นอนแล้วก็
ไม่แน่นอน
ยังไงก็ต้องติดตามทาง จี เอ็ม ที วี
ติดตามติดตามใช่
เร็วๆนี้จะไป fan meet กันแล้วนี่ใช่ไหม
fan fan day fan day fan day โอซาก้าครับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อุ้ย
เตรียมตัว ยังไงเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวยังไง
มอนตื่นเต้นมาก
ก็ยกแล้ว
อ่ะให้มอนบอกความรู้สึกว่า
ตื่นเต้นมากเลยครับ กับคำตอบโปรเกรสเมื่อกี้ฮะ โอเค เราจะเตรียมตัวไป Fan Day
Fan Day ที่
Fan Day โอซาก้าก็โหเราซ้อมหนักมากซ้อมหลายอย่างมาก แต่ว่า
ใช่
ซ้อมตอนนี้ก็เป็นอยู่ใน part ของการซ้อมร้องไปก่อนนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าเลือกเพลงอะไรก็ต้องรอติดตามครับเพราะว่า
คือคือแอมมาร้องส่วนโปรเกรสเป็นคนเต้น
ใช่เฮ้ย
ไม่ใช่
อันนี้ safe อันนี้ safe
ร้องกันทั้งคู่สิ
อ่าใช่
ใช่เราจะโชว์จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ต้องไปดูเองนะครับ
เลือกเลือกเพลงอะไรไปโชว์
เรียกเอ้ยไม่บอก
โอ้โห
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์เอ้ย
มีฮอปไหม
ฮอปฮอปเหรออันนี้เหรอ
เออ
ไม่รู้ต้องไปดูที่โอซาก้าเลย
ฝากถึงแฟนๆหน่อยเดี๋ยวรอเจอพวกเราได้ที่
อ่ะให้แอมมอนฝากเลยกัน
เดี๋ยวรอเจอพวกเราที่โอซาก้านะครับ
อ้าวแค่นี้เหรอไม่ได้บอกบอก
เสิร์ฟอะไรเสิร์ฟความสดใสน่ารัก
ถ่ายได้เลย
ฮะ
อ้าวบอกบอกบอก
อ๋ออ่ะอย่าลืมนะครับ อ่า จี เอ็ม เอ็ม ที วี Fan Day ยี่สิบสอง in Osaka ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราสองคนร้องเพลงอะไรก็จะต้องรอไปติดตามดูกันนะครับว่า
ครับผม
ที่โอซาก้าจะเป็นเพลงอะไรนะครับ
ครับผมเอาจริงนะเนี่ยเก่งแบบเก่งมากเลย
ด้วย
ครับผม
ครับผม
อ่ะไปตรงกลางโน้ต
ครับผม
ถ่ายรูป
สุดท้ายฝาก